สัมภาษณ์หน่อย
แฟน
อ่าอายุเท่าไหร่คะตอบหน่อยเร็ว
สิบแปดปีค่ะ
แล้วอยู่จังหวัดไหน
ที่นี่ค่ะ
มันเอาอะไรไปบ้าง
โทรศัพท์ไปสองเครื่อง
โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรอะคะ
ซัมซุงแล้วก็โทรศัพท์ทูเครื่องหนึ่ง
อ่าแล้วก็ทีนี้ก็ได้เงินไปเท่าไหร่
มีเงินประมาณ สองพันสามพันเจ็ด
อ๋อสามพันเจ็ดแล้วทีนี้หนูเชื่อกับเขาได้ไงคะที่มากับเขาอะ
ก็ไปเจอกันใช่ไหมคะแล้วก็ อันนั้นหนูก็จำไม่ได้แล้ว
อืมหนูเมา จำไม่ได้แล้วก็
แต่หนูแต่หนูก็ก็ก็ไม่ได้มาที่นี่กับเขา
อ๋อไม่ได้มาที่นี่กับเขาแล้วก็
แค่บอกว่าเออไป ไปส่งใครอะไรสักอย่างอะไรนี่แหละ
อ๋อหนูจำไม่ได้เลย ค่ะ
หนูก็ไม่รู้ว่าจะมาถึงที่นี่
อ๋อแล้วหนูเคยมาทางนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยนะจำไว้เลยนะคะว่าหนูอย่าไปเชื่อใจใคร นะไม่ว่าใครทั้งสิ้นไม่ว่าแฟนหรือว่าใครนะมันอันตรายนี่มันไม่ฆ่าข่มขืนก็บุญแล้วนะ นะคะเป็นบทเรียนไว้เห็นไหมมันทำไมมีแผลที่จมูกด้วย ถูกทำร้าย เออเนี่ยถูกทำร้ายไงเดี๋ยวต้องไปแจ้งความนะคะให้เขาได้คุ้มครองเรานะคะ นี่โชคดีนะ มาเจอพวกครูที่ว่ากำลังปั่นจักรยาน นะที่จะไม่เจอมันกลับมาแล้วพาไปทำอะไรต่อมีอะไรอีก เมื่อกี้ยืนอยู่นานไหมกว่าจะเจอทีมครูที่มาเนี่ย
แม่หนูหนีออกมา
อ๋อมันพาไปตรงไหนที่หนีออกมา
ประมาณไกลกว่านี้อะค่ะ
อ๋อไปไกลกว่านี้อีก
หนูก็เลยหนีออกมาเลย
หนูหนีแล้วมันพาไปที่บ้านเหรอ
ไม่ ในนี้แหละค่ะ
อ๋อมันพาก็ไปในป่า
มันมันจะทำหนู
อ๋อมันจะข่มขืน
แต่หนูก็หนีหนีออกมา
อ๋อแล้วเขาทีนี้
หนูก็เดินเดินไปเจอพวกพี่เนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ